สวัสดีครับทริปนี้เรามากันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนตูนครับเจ้าถิ่นที่ดูแลรับส่งตลอดเลยทริปนี้เรามีเวลาที่นี่แค่สองวันหนึ่งคืนเท่านั้นครับลงเครื่องมาหิวๆแวะรองท้องกับร้านอาหารป้าเล็กครับเป็นทางผ่านก่อนเข้าไปเที่ยวป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดร้านแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละครับแกงส้มปลาจิตรดาแกงไก่กับลูกกล้วยกินกับผักสดๆกรอบๆจิ้มน้ำพริกฟินๆกันไปครับ
ขอบคุณครับ อร่อยมากเลยครับ
เที่ยวกันให้สนุกนะลูกนะ
ครับ
ขับรถมาไม่นานเนี่ยเราก็มาถึงป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดแล้วครับ
อ่าถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วค่ะ
ไหนก็บอกว่าสายนักสายหนาวอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องตรวจอุณหภูมินะ เครื่องตรวจสมอง อันนี้ไม่พบ ที่นี่ค่อนข้างจะแบบว่า strict มากๆเลยนะ พวกแบบว่าบุหรี่หรือแบบพวก
กระเป๋า
กระเป๋าข้าวเครื่องต่างๆเอาเข้ามาไม่ได้นะ เขาจะให้ฝากล็อกเกอร์ไว้อะไรเงี้ย เพื่อคงความแบบธรรมชาติของที่นี่ไว้อะ
ใครมาที่นี่อย่าลืมมาพายเรือชมระบบนิเวศกันนะครับแค่ห้าสิบบาทเองน้ำที่นี่เขาใสมากนะแต่ด้วยความที่พื้นมันเป็นโคลนๆน่ะมันก็เลยมีสีดำครับมันจะเป็นการพายเรือที่แบบมีความสุขมากเลยถ้าเกิดว่าคุณพายเรือกันเป็นนะครับ
ไป กูค้ำถ่อแล้วตอนเนี้ย
แล้วมึงก็ไปทางนู้นทีนี้มันก็ไม่ทางนั้น
ไม่เซมะ
กูต้องไปทางไหนวะกูลืมตัว
ไปแข่งเรือยาวไม่ได้เลยนะเซมมีช้า
กูก็คงไม่ไปแข่งหรอก
ไปเร็วๆเร็วกว่านี้
คือหลังๆเนี่ยกูเหนื่อยมากแล้วเนี่ยกล้ามกูขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย
เวอร์ โธ่
ไม่คือเราเห็นเราเห็นตั๊กแตนตรงนี้เราก็เลยอยากมาดูว่าอ๋อเป็นตั๊กแตนปัญหายาก
ตอนนี้หลังกูเปียกหมดแล้วเวลามันจ้วงทีหลังกูเต็ม
กิ่งไม้อ่ะ
โรแมนติกหน่อยดิ
ติดห่าอะไรกูกลัว แม่งชนต้นไม้บ่อยจัง
ไปเลยไปเลย
เกยกันละเรือตอนนี้เกยกันละ
พายเรือถ้าจะไม่รุ่งครับเราไปมุ่งทางธรรมดีกว่าฮะ
เรามาถึงอุทยานธรรมนาในหลวงอะไรนะกูลืมชื่อแล้วเนี่ย
เขาหน้าใน
อุทยานธรรมเขานาในหลวง
ที่นี่เป็นสำนักสงฆ์ไว้ให้คนมาปฏิบัติธรรมครับบรรยากาศเงียบสงบดีมากด้านบนเป็นสถานที่ตั้งของเจดีย์ลอยฟ้าถึงห้ายอดครับแต่ละยอดก็จะมีศิลปะที่แตกต่างกันไปเขามีความตั้งใจที่จะสร้างเจดีย์ลอยฟ้าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ครบเจ็ดยอดเลยนะครับอิ่มบุญอิ่มใจแถมได้ภาพสวยๆกลับบ้านครับ
นี่เรามาร้าน ป้านีครับ เป็นร้านขึ้นชื่อนะในเขาสกฝนตกด้วย
มิชลินยังไม่มาแต่เซมเที่ยวสุดตัวขอมาก่อนครับผมมาเลยคอมเมนต์อย่างแรงเลยฮะดูอาหารเขาสิครับแต่ละอย่างคือหน้าตาดีอร่อยแล้วก็สไตล์พื้นบ้านครับใบเหลียงผัดไข่กุ้งผัดสตอสดๆนี่ฮะแล้วก็คั่วกลิ้งหมูเผ็ดได้ใจจริงๆครับ
ดีมาก
อืม
ดีทุกอย่างแต่หิวหิวทุกคนอะแต่อร่อยจริง
อืมอร่อยทุกอย่างเลยครับ
คือน้ำหมดก็ยังต้องวิทน้ำฮะแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเขาทำยังไงให้มันอร่อยแบบนี้วะผมว่าหลักๆคือวัตถุดิบเขาสดใหม่แล้วก็ผักเผือกนี่ปลูกจากใต้แท้ๆเลยแหละครับ
ถั่วมา
กะทิเปล่าไม่ใส่นมไหมอ่ะ
กะทิแท้
มันทำให้ของคาวที่เรากินมาเมื่อกี้นะครับ
กินได้สองข้างเลย
แบบ complete อะแบบจบสมบูรณ์แบบ
ที่พักของเราในทริปนี้ก็คือ the royal bamboo lodge ครับเป็นที่พักสไตล์ธรรมชาติเลยโอบล้อมด้วยภูเขาและหมอกตลอดทั้งวันมีคอนเซปต์ก็คือ bamboo ไม้ไผ่มาตกแต่งนี่แหละครับเขามีบ้านเป็นหลังๆนะแต่ละหลังก็จะมีหนึ่งเตียงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครับแอร์ตู้เย็นห้องน้ำในตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมีห้องแบบครอบครัวด้วยนะคือจริงๆเนี่ยส่วนของที่พักก็ธรรมดาแหละครับแต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือกิจกรรมของเขาต่างหากนะครับ
กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือว่าไป นั่งนั่งห่วงยางอ่ะแล้วก็ล่องล่องน้ำไป
คือเราจะนั่งในห่วงยางแล้วก็ล่องแม่น้ำไปครับเขามีเจ้าหน้าที่ไปกับเราด้วยสองคนฮะ
โอ้ยตูดนะเย็นนะโอ้ยเย็น
แรกๆเนี่ยก็ยังไม่ชินเนาะก็เกาะกันไว้พอหลังๆเริ่มได้ที่เนี่ยก็ห่างกันได้ครับช่วงที่เราไปเนี่ยน้ำก็ไม่ลึกนะครับยืนได้กันทุกคนปลอดภัยและน้ำก็ไม่ได้เชี่ยวมากครับทำให้เล่นน้ำได้แบบสบายๆเลยครับ ธรรมชาติที่นี่สวยงามมากๆเลยครับการได้หลุดเข้าไปในธรรมชาติแบบนี้นอกจากสนุกแล้วก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยแหละครับ
เพชรลุกหน่อยเพชรลุกหน่อย โอ้ยเฮียเริ่มแรงเว้ยเริ่มแรงเว้ย เอออยู่ด้วยกันมาตูนมา จับไว้จับไว้ ไหน ไหนไหนอะ
มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือพยายามมองไปด้านหน้าแล้วก็อย่าให้ตัวเองเนี่ยหลุดจากห่วงยางนะครับไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
สองอึก ความสุขของคนเราอ่ะ ก็แค่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้
ลึกบ้านน้ำเมื่อกี้
กับเงินสักสิบล้าน
ลึกบ้านเมื่อกี้
ก็พอใจแล้ว
ตอนถ่ายเนี่ยผมตั้งใจที่จะทำคลิปนี้มากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเห็นบรรยากาศที่นี่จริงๆครับ ถ้าในเมืองเนี่ยคือบ้านของเราที่นี่ก็คือบ้านของพวกเขาแหละครับ คุณจะเห็นเจ้าบ้านเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็จะมีเจ้าบ้านบางตัวที่เราไม่อยากเห็นครับ
มาคว้าโกโปรไป
ไหนเล่า กูยังไม่เห็นเลยนิ่งๆนิ่งๆมันไม่หล่นมาหรอก กูยังไม่เห็นเลย กูยังไม่เห็นเลย โอ้ยเหี้ยจริงด้วยว่ะไอ้สัส
ไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว รู้สึกชันไปยันขนตูดไอ้สัตว์
ตัวมันเริ่มเลยสัส
พวกคอมันพันอยู่เห็นไหมเหลืองเหลืองดำดำอ่ะเห็นยัง
ไหนไหนมึง
นู้นนะ ไม่อยากเห็น
หลังๆเนี่ยก็เหมือนเริ่มหลอนกันไปครับ
ลิง
เหมือนเจอเหมือนเจอไทแรนโนซอรัสเลยเฮีย เฮีย
มันเจอไดโนเสาร์อะ
ไม่หายใจเลยนิ่ง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมัน มึงอยู่ก็เป็นตะคริวอีกแล้ว
ผมเนี่ยชอบที่นี่มากๆเลยนะ การได้ร่องน้ำไปแล้วมองธรรมชาติรอบๆตัวเหมือนได้เติมพลังชีวิตให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้อยากยาหรืออะไร
น้ำตกแม่ยายคือสวยมาก น้ำเย็นมากๆ แล้วก็ไม่มีคนเลยครับ ถือเป็นอันซีนของสุราษฎร์เลยทีเดียวครับ
มึงเจอแหวนยังเนี่ย
เร็ว
กูแค่เดินมาถามว่ามึงเจอแหวนหรือยัง มันก็ว่ากูโอ้แหวน
เอาแหวนหายเหรอ แหวนเขาหาย
ฮะ
อยู่ในห่วงยางมานานครับ มาว่ายน้ำยืดตัวคลายเส้นที่ The Royal Bamboo Lodge กันหน่อยครับ ว่ายน้ำในลำธารเนี่ยอาจจะอันตรายไปหน่อยเนาะ แต่ว่ายที่เนี่ยปลอดภัยครับ ชมวิวหมอกวิวภูเขาสวยๆ โอ้โห สบายตามากๆเลยแหละครับ ตกเย็นท้องเริ่มหิวครับ เราก็ทานข้าวที่นี่เลย คุยกับคนท้องที่แล้วก็ลองฝีมืออาหารรสชาติแบบพื้นบ้านเลยครับ อิ่มหนำสำราญกันไปครับมื้อนี้
ถ้าพูดถึงความธรรมชาตินะ ผมว่าที่นี่คือไม่แพ้ใครอ่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นอุทยานแห่งชาติเนาะเขาสกอ่ะคือธรรมชาตินี่คือแบบเต็มสมบูรณ์ครบเลย มันไม่ได้เป็นสไตล์แบบ modern หรูหราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับแบบอย่างครอบครัวมาพักก็ได้ หรือว่าเป็นพวกแบบเพื่อนๆกันเงี้ยมาพัก ผมว่ามันแบบดีมากๆเลยอะ
ที่เนี่ยไม่ได้มีกิจกรรมแค่ร่องห่วงยางนะครับ จะเดินป่าดูช้างพายแคนูชมทะเลสาบเที่ยวป่าตอนกลางคืนเพียบเลย เมื่อก่อนที่เขาสกแห่งนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวฝรั่งสาย adventure มากครับ แต่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็เงียบเลยฮะ ธรรมชาติดีๆแบบนี้ผมว่าเราควรสนับสนุนครับ
อีกข้อดีหนึ่งของที่พักที่นี่นะครับคือว่ามันใกล้อุทยานแห่งชาติเขาสกเลยอ่ะคือสำหรับใครที่จะมาแบบ camping เนาะไปดูบรรยากาศข้างในนะครับอุทยานแห่งชาติอ่ะมันจะยิ่งแบบมีความสมบูรณ์มากๆเลยอ่ะสำหรับใครที่แบบสายแบบล่าหมอกนี่นะคือแบบข้างในนี่คือโอ้โหสบายมากๆเลยครับ
เขื่อนรัชประภาหรือกุ้ยหลินเมืองไทยนั้นถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ครับ เป็นเขื่อนอายุเกือบ สี่สิบ ปี กั้นแนวเขา ห้า จุด คือยิ่งใหญ่มากๆเลย ฝั่งหนึ่งเป็นเขื่อน ฝั่งหนึ่งเป็นป่าเขาครับ มีถนนตัดตรงกลาง อย่าลืมมาถ่ายรูปชมวิวที่นี่กันนะครับ
สำหรับ อี พี นี้นะฮะเราจะมาจบที่ร้านอาหารที่แบบผมลอง survey มาแล้วแล้วก็คนพื้นที่เขาบอกว่ามันอร่อยแล้วก็สดมากนะคือร้านอาหารป้าทิ้งครับ
มาสุราษฎร์ทั้งทีถ้าไม่ได้กินหอยนางรมตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวคนจะหาว่าไปไม่ถึงครับ เราก็เลยจัดไปครับเซตนี้ใหญ่เท่ากับฝ่ามือเลยฮะ คือต้องหั่นสองคำถึงจะกินเข้าไปได้ใครบอกนิพพานอยู่ไกลจริงๆอยู่ในปากเรานี่เองแหละครับ
อันนี้คือกินเข้าไปแม่งเคี้ยวไม่ได้เลยแม่งใหญ่มาก
เต็มปากเต็มคำ
ทริปจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวเขาสวยธรรมชาติทั้งนั้นเลย พุทธสถานเนี่ยตราตรึงใจมากครับ อาหารใต้นี่คือกินที่กรุงเทพยังไงก็ไม่ฟินเท่ามากินที่นี่ฮะ ขอบคุณชาวสุราษฎร์นะครับที่ยังคงรักษาธรรมชาติไว้ให้คนไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ไม่ได้เป็นคนใต้เนาะแต่พอได้คุยกับคนที่นี่กลับได้ feel เหมือนเป็นคนในครอบครัวทุกครั้งเลยครับ ขอบคุณทุกมิตรภาพระหว่างทางที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลย ทริปสุราษฎร์เรายังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะ อี พี หน้าผมเซมเที่ยวสุดตัวจะข้ามเกาะไปลุยสมุยกันจ้า